วันนี้กูจะเล่าเรื่องของผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายที่ช่วยโลกทั้งใบไม่ให้ตกนรก แต่โลกแม่งเสือกถีบเขาลงนรกซะเอง ชื่อเขาคือ Alan Turing และนี่คือเรื่องของคนที่ชนะสงครามโลก แต่แพ้สังคมเหี้ยๆ กูขอเริ่มแบบนี้ก่อน ถ้ามึงเคยดูหนังสงครามและคิดว่า ว้าว ปืน รถถัง ระเบิด เครื่องบิน แท้ชิบหาย กูบอกเลยนะ สงครามโลกครั้งที่สอง แม่งไม่ได้ชนะกันที่สนามรบอย่างเดียว มันชนะกันที่สมอง และสมองที่โหดที่สุดในยุคนั้น ไม่ใช่ของนายพล ไม่ใช่ของผู้นำ แต่เป็นของเด็กเนิร์ดเงียบๆคนหนึ่ง ที่พูดไม่เก่ง เข้าสังคมไม่เป็น และไม่เข้าพวกกับไอ้เหี้ยตัวไหนทั้งนั้น Alan Turing ย้อนกลับไปอังกฤษยุคที่คนยังเชื่อว่า ผู้ชายต้องเป็นผู้ชาย ผู้หญิงต้องเป็นผู้หญิง และถ้ามึงเบี่ยงนิดเดียว สังคมจะรุมกระทืบมึงด้วยศีลธรรม ทูริงเป็นเด็กประหลาด ฉลาดเกินคนรอบตัว ไม่สนใจกีฬา ไม่สนสังคม ไม่สนว่าใครจะมองยังไง เขาสนใจแค่คำถามเดียว มนุษย์คิดได้ยังไง แล้วเราจะทำให้เครื่องจักรคิดได้ไหม ในยุคที่คนยังคิดว่าเครื่องคิดเลขคือเวทมนต์ ไอ้สัตว์มึงดูความห่างของสมอง แล้วสงครามก็มาถึง ฮิตเลอร์กับพวกนาซีเริ่มส่งข้อความลับเข้ารหัสด้วยเครื่องที่ชื่อว่า Enigma Enigma ใช่เครื่องเข้ารหัสธรรมดา มันคือฝันร้ายของนักถอดรหัส เปลี่ยนรหัสทุกวัน ความเป็นไปได้เป็นล้านล้านๆแบบ อังกฤษมีนักคณิตศาสตร์ มีนักถอดรหัส มีคนเก่งเต็มไปหมด แต่แม่งไม่มีใครถอดได้ จนรัฐบาลเรียกตัวทูริงมา เหมือนเรียกหมอผีมาช่วยไล่ผี ทั้งๆที่ก่อนหน้านั้น สังคมแม่งไม่เคยแยแสเขาเลย ทูริงไม่ได้ถอดรหัสด้วยอัจฉริยภาพเท่ๆ เขาถอดรหัสด้วยความดื้อ ความหมกมุ่น และการไม่แคร์โลก เขาสร้างเครื่องจักรขึ้นมา เครื่องที่คิดแทนมนุษย์ เครื่องที่ลองความเป็นไปได้เป็นล้านล้านครั้ง เครื่องนั้นชื่อว่าบอม แม่งคือปู่ของคอมพิวเตอร์ทุกเครื่องที่มึงใช้วันนี้ มือถือที่มึงไถ โน้ตบุ๊กที่มึงพิมพ์ เอ ไอ ที่มึงคุยอยู่ตอนนี้ รากมันมาจากไอ้เหี้ยเนิร์ดคนนี้ทั้งนั้น ผลลัพธ์คืออะไร อังกฤษรู้แผนการรบของนาซีล่วงหน้า รู้ว่าเรือดำน้ำจะมา รู้ว่าการโจมตีจะเกิดเมื่อไหร่ สงครามสั้นลงอย่างน้อย สองถึงสี่ ปี คนรอดชีวิตเป็นล้านคน ถ้าไม่มีทูริง มึงอาจเกิดในโลกที่พูดภาษาเยอรมัน หรือไม่ก็ไม่ได้เกิดเลยเพราะระเบิดแม่งลงบ้านปู่ย่ามึงก่อน แล้วสังคมตอบแทนเขายังไง กูจะเล่าให้ฟัง หลังสงคราม ความลับทั้งหมดถูกปิด ผลงานทั้งหมดถูกซ่อนไว้ ชื่อเขาไม่ถูกพูดถึง เพราะรัฐบาลไม่อยากให้โลกรู้ว่าเขาเก่งแค่ไหน และในขณะเดียวกัน สังคมก็เริ่มส่องเขา ไม่ใช่เรื่องสมองนะ แต่เรื่องเขาเป็นเกย์ ใช่ คนที่ช่วยโลกถูกจับเพราะรักเพศเดียวกัน พันเก้าร้อยห้าสิบ กว่า อังกฤษบอกว่ามึงเป็นอาชญากรทางศีลธรรม ไอ้เหี้ยศีลธรรมใครวะ ศาลให้เขาเลือกสองทาง เข้าคุกหรือรับการรักษา การรักษาด้วยฮอร์โมน ฮอร์โมนอะไร ฮอร์โมนที่ทำให้ร่างกายเขาเปลี่ยน สมองช้าลง อารมณ์พัง ตัวตนแตกสลาย พูดง่ายๆ คือการทรมานแบบถูกกฎหมาย คนที่สมองไวที่สุดในโลกถูกทำให้ช้าลง เพราะสังคมกลัวสิ่งที่ไม่เหมือนตัวเอง พันเก้าร้อยห้าสิบสี่ Alan Turing ตายจากไซยาไนด์ข้างเตียงมีแอปเปิลกัดไปครึ่งลูก บางคนบอกว่ามันคืออุบัติเหตุ บางคนบอกว่าคือการฆ่าตัวตาย แต่ไม่ว่าจะยังไง คนที่ฆ่าเขาจริง ๆ คือ สังคมเหี้ยๆที่ไม่เปิดพื้นที่ให้คนแตกต่าง เวลาผ่านไปหลายสิบปี โลกเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ เริ่มใช้ เอ ไอ เริ่มพูดคำว่านวัตกรรม แล้วอังกฤษทำอะไร ออกมาขอโทษ มอบอภัยโทษย้อนหลัง พูดสวยๆว่า เราทำผิดพลาด โธ่ยสัตว์ มึงขอโทษคนที่ตายไปแล้ว เหมือนมึงส่งดอกไม้ไปงานศพ ทั้งๆที่มึงเป็นคนยิงเอง เรื่องของ Alan Turing ไม่ใช่เรื่องเกย์ไม่ใช่เรื่องนักวิทยาศาสตร์ มันคือเรื่องของคนที่โลกต้องการตอนมีประโยชน์ แล้วถุยน้ำลายใส่ตอนเขาไม่เข้ากรอบ ทุกยุค ทุกสังคม แม่งมี Alan Turing เต็มไปหมด เด็กที่ไม่เหมือน คนที่คิดต่าง คนที่ไม่เข้าพวก และสังคมก็ทำเหมือนเดิม เหยียบ กด หัวเราะ แล้ววันหนึ่งก็เอาผลงานเข้าไปใช้ จำไว้นะมึง ถ้าวันไหนสังคมบอกว่ามึงแปลก มึงไม่ปกติ บางทีมึงอาจจะเป็นคนที่โลกต้องการ แต่สังคมยังโง่เกินจะเข้าใจ และ Alan Turing คือหลักฐานว่า โลกอาจจะรอด แต่คนดีๆ ไม่ได้รอดเสมอไป